จบเพลงนี้มอบมาลัยได้ก่อนเลยนะฮะ อะไรนะ เด็กถือป้ายไฟคนใหม่ หน้ายังไม่ได้หน้ายังไม่ผ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยฮะ ได้ฮะเดี๋ยวว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับครับอุ้ยหอมอะไรอะ หอมมาก ผักผักผัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ จ้าจ้า ขอบคุณครับผอครับ โอเคฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหแถวยาวถึงหน้าห้างเลยนะฮะอันนี้ ขอบคุณครับ แม่ซื้อเก้าอี้มาเลยใช่ไหมโอเคใจปั้มในเรา รักขอบคุณครับแม่ครับ โอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝั่งนี้จ้าแม่จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะเดี๋ยวข้างบนรอแป๊บนึงนะข้างบนรอแป๊บนึงนะข้างบนรอแป๊บนึงนะ จ้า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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเชิญนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ครับ จ้าขอบคุณจ้า โอเคขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวยมากครับ ขอบคุณมากครับแม่ปากหวานเหลือเกินขอบคุณครับฝั่งนี้จ้ะแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ล็อตแรกนะล็อตแรกขอบคุณมากครับ จ้าจ้า โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะทุกคนนะ ขอบคุณมากครับแม่ครับ ครับครับครับถ่ายรูปเลยฮะ อืม โอเคครับโอ้ขอบคุณครับเริ่มหิวแล้วเนอะนั่งดมกลิ่นอะไรต่ออะไรไป ขอบคุณครับโอ้ยคลาสสิกมากครับใช้ยางรัดแกงน่ารักมากขอบคุณครับ ใส่ได้ไหมอ่ะลองดูครับคุณแม่ครับ แป๊บนึงแม่ติดโอเคโอเค ได้ฮะได้ฮะ ได้ได้จ้ะได้จ้ะ เอาตรงกลางเอานิ้วกลางนิ้วกลางเอานิ้วกลางเหรอแม่โอเคครับขอบคุณครับอ่า โอเคต่อเลยนะฮะมาเลยครับ ครับขอบคุณครับ